สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องวันดีๆนะคะ วันนี้แอดมินมีสาระดีๆเกี่ยวกับการไหว้เจ้าที่กลางบ้านมาฝากนะคะ เป็นการไหว้เจ้าที่แบบโบราณนะคะ ที่บางคนอาจยังไม่เคยทำนะคะ แบบนี้มาก่อน ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเตรียมข้าวสวยหรือเป็นข้าวเหนียวนะคะ 1ถ้วยแบบนี้นะคะ ทรงกลมแล้วก็เอาน้ำตาลนะคะโรยในข้าว สัก 2-3 ช้อนนะคะ เหมือนกับการเราทำผาหวานปรุงพระแม่ธรณีนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำไข่ต้มนะคะ 1ฟอง ก็ปอกให้สวยที่สุดนะคะ หลังจากที่เราปอกไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไข่เอามาไว้กลางข้าวนะคะ ตรงกลางถ้วยข้าวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ ก็ใส่ถาดนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า 1แก้วนะคะ แล้วก็ใช้ธูป7ดอกเทียน1เล่มนะคะ ก็ปูผ้าขาวนะคะ กลางบ้านตรงกลางเสาก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำสำหรับกรวดน้ำบอกท่านช่วงหลังที่เราไหว้เสร็จนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราจุดธูป7ดอก แล้วก็เทียน1เล่ม เทียน1เล่มที่เราจุดนะคะ ก็ให้เราปักลงตรงกลางไข่เลยนะคะ ส่วนข้าว ส่วนธูปนะคะ แอดจะไม่ปักลงข้าวนะคะ สำหรับบางคนจะปักลงตรงข้าวก็ได้นะคะ หรือจะปักใช้แก้วใส่ดิน แล้วก็เอามาไว้สำหรับปักต่างหากก็ได้นะคะ พอจุดธูปแล้วก็ปักธูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกล่าวบทไหว้เจ้าที่นะคะ 3จบนะคะ ก็ให้ว่านะโมก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นก็ให้เรากล่าวบทไหว้เจ้าที่นะคะ อิติสุคะโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะฐวีคงคา พระภุมมะเทวา นะมามิหัง นะคะ 3จบเช่นเดียวกัน จากนั้นก็ให้เราว่าคาถาไหว้พระแม่ธรณีนะคะ อีก7จบ ตัสสาเกษีสะโต ยะถาคงคา โสตังปะวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อาสักโภนโต ปะลายิงสุ ปาริมานานุภาเวนะมาระเสนาปราชิตาทิโสทิสัง ปะลายันติ วิทังเสนติ อเสสโต นะคะ 7 จบ จากนั้นก็ให้เราบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดคนที่อยู่ในครอบครัวเรา ทุกคนนะคะที่อาศัยอยู่หน้าบ้านหลังนี้ แล้วก็บอกกล่าวท่านเจ้าที่ บอกกล่าวพระแม่ธรณี วันนี้เรามาไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ ก็ให้ท่านมารับในสิ่งที่เรามากราบไหว้มาขอขมานะคะ แล้วก็ขอโชคขอลาภได้นะคะ พอเราทำเสร็จทุกขั้นตอนนะ ก็ปล่อยให้ธูปหมด เทียนหมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาข้าวกับไข่นะคะ ไปลอยน้ำ แล้วก็น้ำเปล่าก็ไปรดน้ำต้นไม้นะคะ วิธีนี้นะคะสำหรับใครที่ติดขัดปัญหาต่างๆนะคะ ก็ลองไหว้ท่านเจ้าที่กลางบ้านดูนะคะ เพราะปู่ย่าตายายท่านได้ไหว้ประจำนะคะ พอธูปหมดนะคะ เราค่อยกรวดน้ำ น้ำที่เราเตรียมมานะคะ ให้อุทิศบุญกุศลที่เราได้ทำมา แล้วก็บอกกล่าวท่านนะคะ ก็ให้เราพูดเลยนะคะ พูดสิ่งดีๆ อุทิศบุญกุศลที่เราเคยทำมาให้ท่านเจ้าที่ ให้พระแม่ธรณีนะคะ หลังจากนั้นน้ำที่เรากรวดน้ำเสร็จนะคะ ก็เอาไปรดใต้ต้นไม้ก็ไปกรวดน้ำบอกพระแม่ธรณีอีกครั้งหนึ่งนะคะ การไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะสำหรับบางคนที่ทำเป็นประจำนะคะ ก็ให้ไหว้เป็นวันอังคารกับวันเสาร์นะคะ จะเป็นวันที่เปิดโชคเปิดลาภได้ดีที่สุดนะคะ บางคนทำแล้วมีโชคมีลาภเห็นผลนะคะ ถูกหวย ถูกหวยรางวัลใหญ่ ให้เพื่อนๆลองทำนะคะ ถ้าเห็นผลยังไงก็ให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ ส่วนแอดก็เริ่มทำนะคะ ก็รู้สึกว่าปัญหาต่างๆคลี่คลายนะคะ การเงินการหาเงินก็หยิบจับอะไรก็ดีขึ้นนะคะ แอดก็เลยอยากเอาวิธีนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปทำตามนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีโชคมีลาภกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ